ระบบสังหารเทพ ตอนที่เจ็ดสิบหก หนึ่งกระบวนท่าจริงๆ ศิษย์พี่ชิงเฉอยายท่านรู้ดีจัง ศิษย์หญิงท่านหนึ่งกล่าว ข้าแซ่โจวชื่อชิงฉือเข้าสำนักตั้งแต่ สิบสาม ขวบ อยู่ที่นี่มา ห้า ปีแล้ว แล้วที่ตัวข้าไม่โดดเด่นและไม่เป็นที่รู้จักนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หากแต่เพราะข้าชอบอ่านหนังสือจึงอยู่แต่หอตำราทำหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถูเก็บแต้มแลกวิชา ศิษย์พี่ชิงฉือไยท่านไม่เลือกไต่อันดับประลองยุทธแลกยาวิเศษเล่า ตัวข้านั้นเข้าสำนักได้ด้วยความบังเอิญและโชคดี ข้านั้นไม่ได้แข็งแกร่งแบบศิษย์คนอื่นๆ มีดีแค่อย่างเดียวคือ วิชาโกยที่รวดเร็วเหนือผู้ใดในรุ่นเดียวกัน แต่ถ้าให้ข้าสู้ในสถานที่คับแคบ เช่นห้องประลองยุทธเพื่อไต่อันดับแลกยาและวิชา ข้านั้นสู้ใครไม่ได้เลย ตอนนี้ข้าจึงทำได้แค่อยู่ในหอตำรา นั่งอ่านหนังสือไปวันๆ ปัดกวาดเช็ดถู เก็บคะแนนแลกยาและวิชา เมื่อพูดจบคนแซ่โจโยนถุงเงินทั้งหมดของตัวเองให้พาลี่ พร้อมชี้นิ้วและพูดเสียงดัง ข้าเลือกแทงข้างเด็กน้อยที่มาเข้าสอบสำนัก พาลี่ถึงกับทำหน้าเหยเกอย่างไม่สบอารมณ์ ประหนึ่งเงินทองในมือกำลังหายไป เมื่อคนแซ่โจเห็นใบหน้าของพาลี่ดังนั้น จึงยิ้มอย่างมั่นใจ และเมื่อทุกคนเห็นดังนี้ ณ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจใครแล้ว ต่างเลือกแทงข้างเด็กหนุ่มเฉียวเฟิงกันไม่หยุด หนึ่งกระบวนท่าเลยหรือไอ้หนุ่ม นี่เป็นบุตรเทพหรือมารงั้นหรือ มันจึงสามารถทำได้เช่นนี้ สวีเป่ากล่าวในใจพร้อมหัวเราะขำขันเบาๆ ดีใจที่สำนักจะได้ศิษย์เป็นยอดคน และณตอนนี้ที่ทุกคนสนใจแต่การวางเดิมพัน มีสตรีสองนางที่งดงามราวนางฟ้าใช้วิชาตัวเบา ยืนเหนือหอคัมภีร์ที่ไม่ไกลจากลานประลอง พร้อมมองไปที่สนามประลองยุทธอย่างไม่วางตา หลังจากเสียงอื้ออึงของผู้คนที่ด้านล่างเวที ณ ตอนนี้เฉียวเฟิงมันได้ยืนประจันหน้ากับมู่วี่ ศิษย์ชั้นนอกลำดับที่ยี่สิบแล้ว มู่วี่ตอนนี้ในใจมันสับสนยิ่งนัก ราวกับว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับขุนเขาที่ไม่อาจจะก้าวข้ามได้ อยู่ๆร่างกายก็เหงื่อซึมไปทั่วโดยไม่ทราบสาเหตุ และยิ่งตัวมันจับจ้องไปที่ไอเด็กหนุ่มนั่น มันก็ยิ่งรู้สึกได้ในทันทีว่าไม่อาจจะอ่านกระบวนท่าใดๆได้เลย หากแต่ด้วยชื่อเสียงศิษย์ชั้นนอกลำดับที่ยี่สิบและวงตระกูลก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัวมันจะละทิ้งได้ง่ายๆ ในใจส่วนลึกตอนนี้ได้แต่หวังว่าคู่ต่อสู้จะไม่ลงมือกับตัวมันอย่างโหดเหี้ยมจนเกินไป ดังนั้นมันจึงเริ่มชวนไอ้เด็กหนุ่มผู้น่ากลัวพูดคุย ในใจหวังสร้างไมตรีก่อนเริ่มประลอง อย่างน้อยๆหากพ่ายแพ้ก็ไม่อยู่ในสภาพอนาถ นี่เป็นเพียงการประลอง หวังว่าว่าที่ศิษย์น้องจะยั้งมือ ไม่ลงมือรุนแรงจนเกินไป ให้การประลองนี้เป็นเพียงพิธีพิธีหนึ่ง หาใช่การเข่นฆ่า ดังนั้นสองเราคงไม่จำเป็นต้องห้ำหั่นเป็นตาย ไม่ทราบว่าว่าที่ศิษย์น้องเห็นด้วยหรือไม่ เฉียวเฟิงโค้งกายคำนับและกล่าวตอบ เห็นด้วยเช่นกันขอรับ ท่านอาจารย์ผู้คุมสอบตรวจสอบร่างกายของทั้งสอง เมื่อไม่พบสิ่งผิดปกติหรืออาวุธลับใดๆ จึงชูมือขึ้นพร้อมตะโกนเสียงดัง เริ่มได้ ทันทีที่สิ้นเสียง ผู้คนรอบสนามต่างจดจ้องบนเวที ตัวมู่วี่ก็ไม่รอช้า ในใจมันหวังเพียงไม่แพ้ในหนึ่งกระบวนท่า จึงตัดสินใจเป็นฝ่ายลุก โดยใช้กระบวนท่าที่รวดเร็วและรับมือยากที่สุดของตัวเองในทันที ไม่คิดเก็บงำวิชาใด วิชาลับตระกูลมู่ซ่อนฝ่ามือ เสียงร้องของมู่วี่ดัง วิชานี้คือหนึ่งในวิชาสร้างชื่อของตระกูลมู่ของมัน วิชาซ่อนฝ่ามือหนึ่งในกระบวนท่าของวิชานี้ มันช่างแปลกและพิสดาร การเคลื่อนไหวของฝ่ามือนี้ว่องไวจนผู้คนมองไม่เห็นฝ่ามือ หากแต่เพียงชั่วครู่ ฝ่ามือที่หายไปกลับปรากฏขึ้น เป็นฝ่ามือนับร้อย โจมตีจากทุกจุดทุกมุมที่สำคัญตามจุดชีพจรต่างๆของร่างกาย หากแต่มู่วี่ยังไม่ได้ก้าวสู่ระดับสูงสุดของวิชา เมื่อมันใช้เคล็ดวิชานี้จากฝ่ามือนับร้อย จึงมีเพียงแค่สิบสองฝ่ามือเท่านั้น ที่พุ่งเข้าหาจุดชีพจรสำคัญของเฉียวเฟิง ตุบตับตุบตับตุบตับ เสียงฝ่ามือดังต่อเนื่อง ทั่วทั้งสนามก็เงียบงัน ผู้คนทั้งหลายถึงกับร่างเย็นเฉียบ ยืนตัวนิ่งไม่ไหวติง หลี่กังตาค้าง พาลี่อื้ออึง แม้แต่มู่วี่ก็ไม่กล้าส่งเสียงใดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ผู้คนในสนามทุกคนต่างมีคำถามในใจ หลี่กังมองไปยังเฉียวเฟิงแล้วคิดในใจ ศิษย์พี่ใหญ่นี่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่หรือ พาลี่มองไปที่ศิษย์พี่ นางหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้มแล้วพูดในใจ ขอบคุณศิษย์พี่ นี่ท่านกำลังช่วยศิษย์น้องหญิงที่แสนน่ารักของท่านใช่หรือไม่ ส่วนท่านอาจารย์สวีเป่า สวยแล้ว คำคำนี้ล่ำร้องในใจเสียงดัง ส่วนเหล่าศิษย์น้อยใหญ่ผู้เล่นพนันตัวเริ่มเย็นเฉียบ ร่างนิ่งค้างไปชั่วครู่ จากนั้นมือพวกมันก็เริ่มร่างสั่นเทา ในตอนนี้เหล่าศิษย์น้อยใหญ่ไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีอีกต่อไป เพียงแต่มองหาคนคนหนึ่งเพียงเท่านั้น ในความเงียบงันหลายอึดใจผ่านไป ไม่ช้าก็มีเสียงชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้น มันร้องตะโกนสุดเสียง ไอ้ชิบหายชิงฉือมันอยู่ที่ใด ผู้คนนับร้อยที่ยืนนิ่งตอนนี้ได้สติแล้ว พวกมันไม่สนใจเฉียวเฟิง ไม่สนใจศิษย์คนใหม่ของสำนัก นั่นเพราะว่าตอนนี้เฉียวเฟิงของเรานั้น นอนนิ่งอยู่ที่ด้านล่างเวที เหล่าผู้คนที่หัวร้อนต่างรีบวิ่งมองหาคนแซ่โจวที่ชื่อชิงฉือ ด้วยถ้อยคำชวนเชื่ออันน่าหลงใหล บางคนได้ใช้เงินครึ่งเดือนของตัวเองแทงพนัน บางคนบ้างลงเงินของทั้งเดือน แต่คนที่น่าสงสารที่สุดกลับเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่พูดคุยกับชิงฉือ เธอเชื่อถ้อยคำอันน่าเชื่อถือของชิงฉือ ราวกับว่าเธอต้องมนต์ และเธอใช้เงินเก็บทั้งหมดแทงไม่ยั้ง ณ ตอนนี้เธอได้แต่ยืนร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม ย้อนกลับมาที่พาลี่ เธอก็เช่นกัน น้ำตาไหลนองหน้าอาบแก้มทั้งสองข้าง หากแต่ความรู้สึกนั้นต่างกัน มีแต่ความชื่นชมและปลาบปลื้มดีใจ ขอบคุณศิษย์พี่ใหญ่ ตอนนี้ศิษย์น้องหญิงผู้นี้ร่ำรวยแล้ว ท่านคงรับรู้ว่าน้องหญิงลำบากจึงเสียสละตัวเองเช่นนี้ ศิษย์พี่ใหญ่ท่านช่างดีกับพาลี่น้องหญิงที่แสนน่ารักของท่านคนนี้จริงๆ พาลี่สองมือกุมเข้าหากันแนบชิดกลางอก กล่าวคำขอบคุณเฉียวเฟิงในใจไม่หยุด ในขณะนั้นเองวินาทีที่ทุกคนต่างสนใจแต่ตามหาคนแซ่โจอยู่ ก็ราวกับชายหนุ่มทุกคนถูกหยุดเวลาไว้ กลิ่นหอมของแมกไม้และมวลพฤกษาอบอวล สตรีนางหนึ่งลอยลงตรงหน้าของไอ้เด็กหนุ่มที่กำลังทำเป็นเหมือนสลบ ใบหน้าของเธอภายใต้ผืนผ้าก็ยังสะท้อนความงดงามที่ราวกับนางสวรรค์ ผิวพรรณของนางละเอียดดังหยกขาวไร้ตำหนิใดๆทั้งสิ้น ริมฝีปากที่แดงละเลื่อดั่งอัญมณี สะท้อนผ่านม่านผ้าสีขาว ผมสีดำทอประกายราวนิลดำสะท้อนแสงที่กระทบ ศิษย์น้อยใหญ่ที่แม้จะไม่ได้เห็นใบหน้าชัดเจน ไม่ว่าจะเด็กเล็ก หรือชายหนุ่มน้อยใหญ่ต่างตกตะลึงในความงามที่ปิดซ่อนนี้ อาจารย์ผู้คุมสอบก็เช่นกัน ครู่หนึ่งราวกับว่าถูกสะกดไว้ ตัวมันไม่ใช่ว่าไม่คิดจะเข้าไปดูแลเฉียวเฟิงน้อย หากแต่ในวิธีที่มันจะรีบเข้าไปดูอาการนั้น มันก็สัมผัสได้ถึงการมาถึงของยอดยุทธ ตั้งแต่วินาทีแรกที่มองเห็นสตรีลอยกายลงมา สติของมันก็คล้ายหลุดลอยไปชั่วครู่หนึ่งในทันที ดวงตาไม่อาจจะละผ่านร่างสตรีนางนั้นได้ สวีเป่าเห็นอาการผู้คุมถึงกับเอามือกุมหน้าผากตัวเอง และรีบมองโดยรอบทันที ไม่ช้าก็เห็นสวีอันชีลอยตัวตามยอดหญิงงามที่กำลังสะกดสายตาของผู้คนโดยรอบ โดยที่ยังไม่ได้เปิดเผยใบหน้าด้วยซ้ำ ในใจสวีเป่าได้แต่ร่ำร้อง ข้าซวยแล้ว นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ